สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Frame วันนี้เรามีโอกาสพิเศษนำเสนอรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ระดับโลกอย่าง Liebherr ในปี สองพันยี่สิบห้า มาพูดถึงกันแบบเจาะลึกกว่าเครื่องขุดรุ่นใหม่นี้ มีอะไรน่าสนใจบ้าง และทำไมมันถึงจะเป็นตัวเลือกที่ต้องมีสำหรับโครงการใหญ่ๆวันนี้เราจะมุ่งไปที่รุ่นตัวอย่างเช่น อาร์ เก้าสิบเจ็ด Compact จี แปด และสารพัดรุ่นใหม่ของ Liebherr ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อให้พอเห็นภาพรวมของแนวทางใหม่ของแบรนด์นี้ เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลยครับว่า Liebherr ในฝั่งเครื่องจักรก่อสร้างเขาเดินมาถึงจุดไหนแล้ว ปี สองพันยี่สิบห้า Liebherr ได้เปิดตัวรุ่นใหม่หลายรุ่นทั้งขนาด Compact ไปจนถึงรุ่นสำหรับงานหนักเช่นในข่าวแนะนำ เอ เก้าศูนย์เก้า Compact และ เอ เก้าหนึ่งหนึ่ง Compact สำหรับงานเมือง ซึ่งมีขนาดประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด ตันใช้เครื่องยนต์ขนาดประมาณ เจ็ดสิบสาม เอช พี หรือ หนึ่งร้อยเจ็ด เอช พี พร้อมระบบปล่อยไอเสีย เอส ซี อาร์ และ Intercooler และในอีกฝั่งรุ่นขนาดใหญ่เช่น อาร์ เก้าหนึ่งศูนย์ จี หก ซึ่งเป็นรุ่นซึ่งผลิตตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า น้ำหนักถึงราว หนึ่งร้อยสิบหก ตัน และความจุถังขุด เจ็ดจุดสาม ลูกบาศก์เมตร ทีนี้มาดูรุ่นที่เราจะเน้นในวันนี้ครับ รุ่น อาร์ เก้าสิบเจ็ด Compact จี แปด ซึ่งเปิดตัวในงาน Bauma สองพันยี่สิบห้า โดย Liebherr France เอส เอ เอส ที่เมืองคอลมาฝรั่งเศสรุ่นนี้อยู่ในกลุ่ม Compact ที่อยู่ในช่วงน้ำหนักประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่น Stage V ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยสามสิบหก เอช พี และมีรัศมีหมุนของหางเครื่อง Tail Swing Radius เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ซึ่งทำให้เครื่องสามารถทำงานในพื้นที่จำกัดได้ดีมากขึ้น พูดถึงคุณสมบัติโดยละเอียดของ อาร์ เก้าสิบเจ็ด Compact จี แปด หน่อยครับ น้ำหนักใช้งานโดยประมาณ เครื่องหมายตัวหนอน สิบเจ็ดจุดห้า ตัน ทำให้จัดว่าเป็นเครื่องขุดขนาดกลาง compact มากขึ้นไว้ใช้ในงานที่ไม่ใช่เหมืองหรือโครงการมวลมหาศาล เครื่องยนต์ดีเซล Stage V กำลัง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยสามสิบหก เอช พี ให้พลังที่ดีและยังเป็นไปตามมาตรฐานมลพิษยุโรป ซึ่งมีผลโดยตรงต่อค่าดูแลรักษา และการใช้งานในหลายประเทศ รัศมีหมุนหางเครื่อง Tail Swing ขนาดเพียง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ทำให้เหมาะมากสำหรับงานในเมืองหรือไซต์งานที่มีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ ทำให้ลดความเสี่ยงชนเครื่องหรือเกิดอุบัติเหตุเมื่องานในพื้นที่แคบ ความสามารถในการยกและพลังขุดถูกออกแบบให้แรงขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นที่เล็กกว่า เช่น อาร์ เก้าสิบห้า Compact จี แปด ซึ่งทำให้ อาร์ เก้าสิบเจ็ด Compact จี แปด เป็นตัวกลางที่สมดุลระหว่างขนาดเล็กและใหญ่เกินไป ห้องคนขับ Cabin ใหม่พร้อมระบบควบคุมแบบ ไอ เอ็น ที ยู เอส ไอ Intuitive User Interface ซึ่งช่วยให้ผู้ควบคุมเครื่องจักรใช้งานได้ง่ายขึ้น ลดความเมื่อยล้าและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน การดูแลรักษาถูกออกแบบให้ง่าย เครื่องยนต์ติดตั้งในแนวยาว longitudinal ทำให้จุดตรวจบำรุงเข้าถึงได้ง่ายยังจากพื้น และจุดบำรุงรักษาหลักสามารถเข้าถึงได้โดยไม่ต้องยกหรือถอดส่วนใหญ่ จากนั้นเรามาดูว่าเครื่องจักรรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จาก Liebherr มี ความเปลี่ยนแปลง หรือจุดเด่นใหม่ อะไรเพิ่มเติมบ้างที่ทำให้ผู้ใช้งานน่าสนใจ หนึ่ง คือการเพิ่มกลุ่มเครื่อง Compact ที่ครบวงจรมากขึ้นเช่น เอ เก้าศูนย์เก้า Compact และ เอ เก้าหนึ่งหนึ่ง Compact ที่เปิดตัวปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับงานที่ต้องความคล่องตัวสูงในพื้นที่เมือง สอง คือการเน้นเทคโนโลยีในห้องคนขับและระบบควบคุม เช่น INTUSI ที่กล่าวไว้ข้างต้นซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานควบคุมได้ง่ายขึ้น ความสะดวกความปลอดภัยเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นเทรนด์เครื่องจักรยุคใหม่ สาม คือมาตรฐานเครื่องยนต์และการปล่อยไอเสีย Emission ที่ถูกยกระดับขึ้นซึ่งสำคัญมากในหลายประเทศโดยเฉพาะในยุโรปและเอเชียที่มีข้อกำหนดสิ่งแวดล้อมเข้มขึ้น การเลือกเครื่องที่ผ่านมาตรฐาน Stage V ถือเป็นข้อได้เปรียบ สี่ คือความง่ายในการดูแลรักษา Maintenance และประสิทธิภาพในการใช้งานรวมถึงการประหยัดน้ำมันหรือเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นปัจจัยที่ผู้ใช้งานจริงให้ความสำคัญมาก เพราะต้นทุนการดำเนินงาน Operating Cost สูงมากเมื่องานดำเนินไปนาน สำหรับในประเทศไทยหรือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การนำเครื่องรุ่นใหม่อย่าง อาร์ เก้าร้อยสิบเจ็ด Compact จี แปด หรือรุ่นอื่นๆ จาก Liebherr มาใช้มีข้อดีหลายอย่างครับ เนื่องจากงานก่อสร้างในเมืองไทยมักอยู่ในพื้นที่จำกัด เช่นงานรื้อถอนอาคารงานภายในเมืองหรือไซต์งานที่เข้าถึงยากเครื่องที่มีรัศมีหมุนห่างสั้นและขนาด Compact จะได้เปรียบ เครื่องยนต์มาตรฐาน Stage V ช่วยให้สามารถนำเข้าหรือนำมาใช้งานได้ในประเทศที่มีข้อกำหนดเรื่องมลพิษ ซึ่งบางจังหวัดหรือเมืองอาจเริ่มที่จะกำหนดมาตรฐานเข้มขึ้น ห้องคนขับและระบบควบคุมที่ทันสมัยช่วยให้โอเปอเรเตอร์ไทยใช้งานได้ง่ายขึ้น ลดความเมื่อยล้าและอาจช่วยในเรื่องความปลอดภัยในไซต์งาน ผู้ใช้งานสามารถลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้หากเครื่องมีประสิทธิภาพดีและง่ายต่อการบำรุงรักษา แต่ก็มีข้อพิจารณาด้วยนะครับ ราคาของเครื่องรุ่นใหม่จะสูงกว่าเครื่องรุ่นเก่า ดังนั้นผู้ซื้อควรตรวจสอบต้นทุนรวม ที ซี โอ Total Cost of Ownership ไม่ใช่แค่ราคาเครื่อง ชิ้นส่วนอะไหล่ Spare Part และการบริการ Service Network ของ Liebherr ในไทยหรือในภูมิภาคเอเชียอาจยังไม่ครอบคลุมเท่าบางแบรนด์ที่มีศูนย์บริการเยอะกว่า ดังนั้นควรตรวจสอบตัวแทนจำหน่ายและบริการหลังการขาย ผู้ควบคุมเครื่องและทีมงานควรได้รับการฝึกอบรมเพื่อใช้งานระบบใหม่และบำรุงรักษาเครื่องอย่างถูกต้อง เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพเต็มที่ ถ้าผมสรุป